ว้าว พี่พี่ FC ครับผม ว้าว ดูดิครับ อะไรครับ Mercedes Benz โอ้โห ใครอยากจะไฮโซ ใครอยากจะขับเบนซ์นะครับ ในราคาที่ถูกพอๆกับ Toyota Altis เลยนะครับผม คันนี้นำเสนอนะครับ อยากจะนำเสนอเป็นพิเศษนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญส่งท้ายปีใหม่ให้กับพี่ๆ FC IZE Used Car อีกสักหนึ่งคันแล้วกันนะครับผม คันนี้คือ MERCEDES BENZ W 203 มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับ ประวัติรถคันนี้เป็นของรุ่นน้องผมเองนะครับ ได้รับมรดกมาจากป้านะครับผม เคยขับขี่ใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ ช่วงหลังๆนะครับ ได้รถใหม่ของเล่นเยอะ รถเยอะ ไม่ได้ขับไม่ได้ขี่เลยนะครับผม จอดในร่มตลอดนะครับผม รถนะครับ ผ่านการ service ทุกอย่างทุกระยะดูแลเป็นอย่างดีนะครับผม service ใหญ่ไปไม่นานด้วยนะครับผมนี่นะฮะ คันนี้เป็น W203 ปี 2003 นะครับ C180 Compressor นะครับผม แปลงหน้าแปลงท้ายเป็น facelift เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะ เป็นรถสี Midnight Blue เดิมๆจากโรงงานครับผม ไม่เคยติดแก๊ส เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม มีกล้องหลังมาให้ มีจอ Android ตรงรุ่นมาให้นะครับ เลขทะเบียน 7778 ไม่ได้ให้ไปนะครับ น้องเขาสลับไปใส่รถอีกคันหนึ่งนะครับผม มีเลขใหม่ให้นะครับผม ตัวรถบอดี้สวย ไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ สีสันเงาฉ่ำสวยงาม ทั้งคัน มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว Elegant นะครับผม พี่ๆลองดูนะครับ รถจอดในร่มตลอดนะครับ พวกคิ้วต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพที่ดี ไม่ร่อน ไม่ฉีก ไม่ขาด ไม่ซีดเลยนะครับผม สวยงามจริงๆนะครับผม คันนี้ใส่ล้อของ W204 มาให้นะครับ พร้อมจาน AMG นะครับ พร้อมปั๊มเบรก AMG และจานขยาย pot นะครับผม จานชุดนี้ทำไปหลายหมื่นบาทนะครับผมนะฮะ จานแล้วก็เบรกชุดนี้ทำไปหลายหมื่นบาทนะครับ แต่งเบนซ์แต่ง AMG อยู่แล้วนะครับผม รถโดยรวมพร้อมใช้งานนะครับ จากการที่ผมขับขี่มาจากพระราม3นะครับ ช่วงล่างโอเค แอร์เย็นนะครับ ภายในสวยงามนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับผม ภายในนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับผม สติกเกอร์ label ต่างๆนะครับ ทุกอย่างอยู่ทุกจุดนะครับ พวกนี้นะฮะ ออปชันตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคัน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า memory 3 จุด พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนด้านข้างมีแอร์แบ็กมี multifunction ต่างๆนะครับผมที่พวงมาลัยนะฮะนี่นะฮะ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง 200,000 กว่ากิโลเท่านั้น ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับรถปี 2003 นะครับ ถือว่าไม่เยอะนะฮะ เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับผม กุญแจมีรีโมทมาให้ด้วย สามารถเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้ด้วยนะครับ กุญแจสำรองมีนะครับ อยู่ในตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ อยู่ในนี้ฮะ มีจอ Android ตรงรุ่นมาให้นะครับ ติดไปหลายหมื่นบาทนะครับ จอ Android ตรงรุ่นติดไปหลายหมื่นบาทนะครับผม แผงประตูข้างหรือเบาะนะครับ มีแอร์แบ็กด้านหลังมีแอร์แบ็กนะครับ แอร์แบ็กมีเป็น 10 จุดนะครับผมบอกเลยนะครับ แอร์แบ็กมีเป็น 10 จุดนะครับผม รถยุโรปนะครับ อดีตค่าตัว 2-3 ล้านบาท ปัจจุบันนะครับ เหลือเพียงแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ราคาพอๆกับออติสเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ถูกมากๆนะฮะ มีจอ Android ตรงรุ่นมาให้นะครับผม นี่นะฮะ ลื่นนะ ติดมาหลายหมื่นบาทเลยนะ ใส่เกียร์ ผม on กัน ใส่เกียร์ถอยหลัง มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะฮะ ชัดเจนนะฮะ สวยงามนะครับ แอร์เป็นระบบออโต้แบ่งสองฝั่งซ้ายขวานะครับผม นี่นะฮะ มีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับ มีแอร์ด้านหลัง นี่นะฮะ คนด้านหลังนะครับ นั่งสบายแน่นอนนะครับ แล้วก็มีแอร์นะครับ นี่นะฮะ เย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับผมสำหรับ Mercedes-Benz นะครับ แอร์แบ็กเนี่ยมีรอบคันเลยแผงประตูมีแอร์แบ็กเสา A เสา B มีแอร์แบ็กนะครับ เสา C ก็มีแอร์แบ็กนะครับผม นี่นะฮะ ระบบ safety ไม่ต้องห่วงนะครับผม จ่ายเงินแค่แสนกว่าบาทเท่านั้น ใครจะไปเชื่อนะครับ ได้ขับ Mercedes-Benz หรูหราขนาดนี้นะครับผม ด้านหลังก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับ ใครที่ชอบตีกอล์ฟนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ แม้จะเป็น C segment นะครับ แต่ด้านหลังสามารถใส่ถุงกอล์ฟใบใหญ่ได้เลยนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามจริงๆนะครับ ยางอะไหล่เดิมๆแทบจะไม่ลงดินเลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ขับขี่ไปเที่ยวนะครับ ขับไปกินข้าวต้ม ขับไปอาบอบนวดเนี่ยเขาเรียกเสี่ยเรียกป๋าแน่นอนนะครับ ไม่เชื่อนะครับผมนี่นะฮะเจ้าของรถชอบเที่ยวอาบอบนวดนะครับ ยังเอาสบู่จากอาบอบนวดกลับมาเลยเห็นไหมฮะหยอกนะครับ อันนี้ผมทำเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะครับ รับรองขับไปนะครับผม หอมแน่นอนนะฮะ เด็กๆชอบเอาสบู่มาแอบไว้นะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม สตาร์ทที่จะติดครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวใช้เวลาสลับเลข 2-3 วันนะครับ ขนส่งเปิดพรุ่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวสลับเลข 2-3 วันนะครับผมสำหรับใครที่จะเอานะครับ เดี๋ยวมีเลขใหม่ให้นะครับ เลขใหม่ขอให้นะครับ เลขนี้สลับคืนเจ้าของเก่านะครับผมน้องมันเอาไปใส่รถอีกคันหนึ่งนะฮะ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ ไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบดีนะครับ น้องมัน service ไปทุกอย่างเลยนะครับผม ปั๊มก็เพิ่ง service ไปนะฮะ มี mark ของเชียงกงอยู่นะครับผม ตัวนี้เขาเรียกอะไร เฟืองบัตรเพาอะไรสักอย่างไอ้ตรงเนี้ยผมจำชื่อมันไม่ได้ ตัวเนี้ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับนะฮะฝามันกระปุกมะน้ำก็เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับผมสติกเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบคันสวยนะครับรถสวยงามครับเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผมดีนะฮะเดี๋ยวเรามาทดลองขับกันบ้างดีกว่านะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์มันแรงไปไหนเนี่ย เบาแอร์หน่อย นี่นะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม มีวิทยุนะครับ เป็น Android นะครับ ฟังเพลง ดู YouTube ดู Google Map ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถ เปลี่ยนพวกเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงบนพวงมาลัยได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับผมอยากหรูอยากหรูอยากเป็นเสี่ยนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ W203 C180 Compressor มือเดียวป้ายแดงออกห้าง ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคย ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออน หรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผม เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับ ผมบอกเลยราคาดีๆแบบนี้สภาพดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาให้พี่ๆบ่อยๆ แน่นอนนะครับ นี่นะฮะถ้าน้องมันไม่เดือดร้อนเรื่องที่จอดนะครับ มันก็ตัวมันก็ไม่ขายนะครับผมนี่นะฮะ ขับขี่ดีจริง ๆ นะครับผม ใครที่อยากได้นะครับ ผมบอกเลยอยู่ไม่นานแน่นอน รีบจับรีบจองนะครับผม ได้ขับ Mercedes-Benz ในราคาแค่แสนกว่าบาทใครจะไปเชื่อ แล้วบอกเลยนะ บอดี้ตัวนี้ไม่ได้เป็นบอดี้เก่านะ คนยังนิยมเล่น วัยรุ่นเอาไปนิยมเล่น เปลี่ยนล้อสักชุดนะครับ โหลดลงสักหน่อย หล่อแน่นอนนะครับ แล้วก็อะไหล่ก็ไม่แพงแล้วก็ไม่จุกจิกนะครับผม แม้จะเป็น Mercedes-Benz ก็ตาม ฝากกันด้วยครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ใครที่หารถดีๆขับขี่ใช้งาน ผมแนะนำคันนี้ ขอบคุณครับ